คอร์สฝึกฟังฝึกตอบภาษาอังกฤษ 30 วันกับครูพลอยเป็นยังไงบ้างคะ คอร์สเนี้ยคุณจะได้การเรียนรู้ที่มันเป็นธรรมชาติ เราจะเรียนรู้จากเรื่องราวสนุกๆในต่างประเทศ ถึง 30 วันด้วยกัน เรียนไปยิ้มไปและได้ศัพท์สวยๆ รวมไปถึงประโยคสวยๆ ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ คอร์สนี้นะคะ สมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีวิต เรียนพร้อมครอบครัวก็ได้นะคะ ถ้าสนใจสมัครนะคะ ก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่แคปชั่นด้านบน หรือ add ไปที่ LINE แอดของเรานะคะพลอยมักจะแจกโปรโมชั่นที่เราไม่ได้แจกที่หน้าเพจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ add ไปได้ที่ LINE แอด @EnglishSmile ค่ะ ก็มาพบกันนะคะในคอร์ส English Magical Journey สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ